เรื่องนโยบายนี้ก็ถือว่าสาระสำคัญมากนะครับเราอยู่ในองค์กรมหาชนนะครับเรามีกฎระเบียบกฎเกณฑ์มากมายนะครับธรรมาภิบาลในการบริหารเนี่ยถือว่าเป็นสาระสำคัญของเรา เรามีกฎเกณฑ์เรามีกรอบระเบียบเรามีกฎหมาย นั้นหลักการของเราก็คือว่า 1 คือเราต้องยึดมั่นในกฎเกณฑ์กฎหมาย หรือกรอบระเบียบต่างๆ อย่างเคร่งครัดนะครับถือว่าสิ่งนั้นเป็นกรอบในการทำงานของเรานั้นเราต้องเข้าใจอย่างดีนะว่ากรอบเราเป็นยังไงเรามีข้อจำกัดอะไรบ้างที่เราจะทำได้ทำไม่ได้อันนี้จำเป็นจะต้องเข้าใจ อันที่สองเนี่ยเราต้องมีความรับผิดและรับชอบก็แปลว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วเราต้องมาตัดสินใจนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นั้นผู้ที่ตัดสินใจทำอะไรจะต้องรับผิดและรับชอบทั้งคู่เรียกว่า accountability กับเรื่องนั้นนี่เป็นหลักที่2ที่ผมอยากจะเน้นในนโยบายเลยนะครับก็คือผู้ที่ทำถูกก็จะได้รับความชอบผู้ที่ทำตัดสินใจหรือทำผิดไปต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนดังนั้นเราจะโยนความผิดให้ใครไม่ได้นี่เรียกว่า accountability concept นะครับ อันที่3เราต้อง fair ครับก็คือต้องยุติธรรมต้องเสมอภาคถ้าเราทำอะไรกับใครแบบไหนเราก็ต้องทำ แบบนั้นกับคนอื่นนะครับอันนี้ก็คือหลักของ fairness นะครับ หลักอันที่4เนี่ยคือเราต้องโปร่งใสนะครับโปร่งใสคือว่าเราต้องตรงไปตรงมาคือสามารถที่จะเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องเปิดเผยได้เราต้องสามารถที่จะ declare ตัวเองได้นะครับนี่หลักที่4ถ้าเรามีหลัก4หลักนี้นะครับผมเข้าใจว่ากระบวนการทำงานของเราเนี่ยจะตรงไปตรงมามากเลย นะครับมีอะไรเนี่ยก็จะเป็นไปตามหลัก4หลักนี้แต่มีอยู่สุดท้ายที่อยากจะเน้นอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเรื่องทุจริตผมไม่สนับสนุน และต่อต้านอย่างเต็มที่นะครับต่อเรื่องการทุจริตทุกรูปแบบ ซึ่งได้แก่เรื่องอะไรบ้าง 1. ผลประโยชน์ทับซ้อน นะครับถ้าใครก็ตามที่ ตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ตัวเอง นะครับและทับซ้อนกับองค์กรเราต้องเลือกเรื่ององค์กร นะห้ามเอาเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวถ้าทราบนะเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมจะไม่ เรียกว่า ไม่อารุ่มอร่วยทั้งสิ้นนะครับเป็นไปตามกฎทุกอย่างถ้าผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นผมจะไม่ไว้หน้านะครับการสอบสวน หรือการจัดการกับเรื่องนี้เต็มที่จัดเต็มนั่นเรื่องที่1เรื่องที่2การจัดซื้อจัดจ้างทุกรูปแบบนะครับ ต้องตรงไปตรงมานะครับไม่เข้าใครออกใครไม่มีการหัวนะ เราจะบอกไปตรงๆเลยนะครับเราไม่มีเปอร์เซ็นต์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นเราจะโปร่งใสที่สุดเราใช้ระบบ การจัดซื้อจัดจ้าง ของภาครัฐอย่างโปร่งใส เราจะไม่มีนอกไม่มีในผมกล้าประกาศตรงนี้นะครับกับผู้รับเหมาทุกคนนะครับ ถ้า พนักงานหรือเจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารของผมทุกคน นะครับที่มีชื่อในประกาศของคณะกรรมการตรวจรับ กรรมการประเมินกรรมการสร้างสเปคอะไรต่อมีอะไร สามารถเขียนเบาะแสส่งมาตรงให้ผมได้เลยนะครับอันนี้ไม่คอมโพมไมซ์ทั้งสิ้นนะบอกทีมงานนะครับบอกเขาไปเลยนะครับว่า สิ่งที่จะชนะประมูลก็คือราคาและข้อเสนอที่ดีสุดเท่านั้น เราจะไม่มีการมาหัวราคานะถ้ารู้ว่าหัวราคาแล้วมีคนเสนอน้อยจะล้มประมูลแล้วก็ เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเงินเช่นกฎระเบียบ ขัดระเบียบผิดระเบียบต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการทุจริตเหมือนกันนะครับคือถ้ารายงานไม่ตรงหรือทำอะไรไม่ตรงลงนามลายเซ็นวันที่ไม่ตรงผมก็ไม่คอมโพมไมซ์เหมือนกันนะถือว่าเป็นการทุจริตหน้าที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น หลักเรื่องทุจริตเนี่ยผมถือว่า มันเป็นศีลข้อหนึ่งของเราซึ่งเราจะต้องอยู่ ในนิสัยของเราเลยนะครับตรงไปตรงมามีอะไรนะครับยอมรับผิดดีกว่าการโกหก นะยอมรับผิดดีกว่านะครับยอมรับผิดผมยังให้อภัยแต่ถ้าเมื่อไหร่ทุจริตจะไม่ให้อภัยนะครับนี่เป็นนโยบายนะครับโปรดทราบนะครับโปรดทราบและไม่อารมณ์รวยทั้งสิ้นนะครับ การไป ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรในผิดระเบียบเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยผมถือว่า เป็นเรื่องทุจริต นะครับก็นี้ก็ ขอประกาศนโยบายตัวนี้อย่างซีเรียสนะครับทุกคนอย่าประมาทในเรื่องนี้นะครับขอให้ทำทุกอย่างตรงไปตรงมาและถูกตามขั้นตอน แนวทางที่ประกาศมาทั้งหมดนี้ขอให้ทุกคน ปฏิบัตินะครับ แต่ก็ เราปฏิบัติด้วยธรรมชาตินะครับ ความดีจะคุ้มครองเรานะครับทุกเรื่องถ้าเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจ นะครับในการทำงานองค์กรเราเป็นองค์กรที่มีพนักงานมีเจ้าหน้าที่ไม่มากนะครับแต่ถ้าเราเป็นองค์กรที่เราสามารถสร้างความโปร่งใสความธรรมาภิบาลได้องค์กรเราก็จะเป็นที่ไว้ใจจากคนอื่นมาตรฐานเราที่ออกไปก็ได้รับความเชื่อถือกับงานของเราก็ได้รับความยอมรับ งานของเราก็จะเป็นงานที่มีคุณค่า องค์กรเราได้ถือเป็นองค์กรที่ทำความดีกับโลกอยู่แล้ว เราก็ไม่ควรจะมาทำอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ขออนุญาตให้เป็นนโยบายพวกเรานะครับ ก็ทุกคนคงจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาขอให้ทุกคนใจดีใจสบายใจสงบแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองนะครับให้ดีที่สุดแล้ววันนั้นเนี่ยมันก็จะความดีเหล่านั้นก็จะคืนสู่ท่านเองครับขอบคุณนะครับ